พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง คนตาบอดได้มองเห็น สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟัง อีกเช่นเคยครับ เป็นประจำทุกครั้งนะครับที่เราได้มาพบเจอกันทางรายการของเราก็จะนำข้อคิด จากบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ที่ผลิตโดยองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ที่ได้นำมาเป็นโครงร่างในการผลิตเป็นรายการของเรานะครับซึ่งข้อคิดนั้นก็จะมีพระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นพื้นฐาน ที่จะสอนเราในแต่ละบทแต่ละตอนที่สลับสับเปลี่ยนกันไป ซึ่งรายการของเราก็เน้นในการที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่อย่างน้อยเราทั้งหลายจะมีโอกาสได้สะสมพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าไว้ในชีวิตของเรานะครับเพราะว่าในแต่ละวันเรามีเวลาน้อยนะครับมีโอกาสน้อยเหลือเกิน ถ้าจะนั่งลงอ่านพระคัมภีร์ด้วยตัวของเราเองจัดเวลาแบบนั้นเหตุฉะนั้นความสำคัญที่สุดในการทำรายการของเรานะครับเราต้องการอยากจะให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสศึกษาพระคำของพระเจ้าคืออ่านพระคัมภีร์ตรงๆเยอะๆเน้นๆแล้วมาพูดคุยกัน มองหาข้อคิดมองหาว่าพระคำแต่ละตอนนั้นมีมุมมองอะไรมีปริศนาธรรมอะไรซ่อนอยู่แฝงไว้ที่เราจะนำมาใช้ ซึ่งมีมากมายข้อลับลึกที่พระเจ้าได้แฝงไว้ในทุกบททุกตอนทุกประโยคทุกวลีแห่งพระคำของพระเจ้าถ้าเราจะศึกษากันเจาะลึกจะมีทุกวรรคทุกตอนแต่เราจะเลือกเฉพาะบางบทบางตอนบางมุมที่ถือได้ว่าเป็นประโยชน์และเสริมสร้างชีวิตของเราและที่มาจากการทรงนำของพระเจ้าที่พระองค์จะเปิดเผยและนำให้ผมมีโอกาสเลือกจุดนั้นข้อนั้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าที่ทางโครงการทางรายการของเราตั้งใจนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังนั้น ได้มีโอกาสเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังหยิบจับและฉวยเอาทางเลือกนี้มาเสริมเพิ่มเติมกับวิธีการอื่นๆที่คุณผู้ฟังมีอยู่แล้ว ในการที่จะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าสะสมพระบัญญัติของพระเจ้าสะสมกฎหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะดำเนินอยู่ในกรอบที่พระเจ้าประสงค์และอยู่ในกรอบในการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดในชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์วันนี้ต้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีพี่น้องที่ท่านได้ใช้ชื่อว่าคุณคานาอันนะครับได้ส่งกล่องพัสดุซึ่งบรรจุไปด้วยหน้ากากอนามัยที่เย็บด้วยผ้าซึ่งสามารถที่จะซักได้นะครับก็ส่งมาให้กับลูกๆในโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับพัสดุนี้มาจากหนองบอนประเวศที่กรุงเทพมหานคร ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรท่านท่านได้แบ่งปันว่าเจ้านายของท่านเมื่อรู้ว่าท่านจะส่งหน้ากากอนามัยมาให้กับลูกๆที่นี่เจ้านายมีส่วนในการซื้อและก็นำมาสมทบและยังไม่พออุตส่าห์ขับรถส่งท่านไปที่บริษัทขนส่งเพื่อที่จะส่งพัสดุกล่องนี้มาให้กับลูกๆที่นี่ขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าที่จะเป็นของท่านและเจ้านายของท่านด้วยนะครับที่ได้มีส่วนในการดูแลลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์ให้ปลอดภัยนะครับและผมก็ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นพระคำของพระเจ้าเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวเพราะว่าในพระกิตติคุณทั้งสามเล่มทั้งมัทธิวมาระโกและก็ลูกาได้มีการบันทึกเหตุการณ์เดียวกันนี้แต่อาจจะแตกต่างในรายละเอียดไปบ้างนะครับแต่ว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันได้บันทึกเอาไว้เหมือนเหมือนกันทั้งสามเล่มดังนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้จึงถือได้ว่ามีความสลักสำคัญมากที่พระเจ้าต้องการจะสอนประชากรของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการอยากจะให้เราได้รับบทเรียนอะไรในเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เราได้ตั้งหัวข้อเรื่องว่าคนตาบอดได้มองเห็น แน่นอนครับก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นหมายสำคัญที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำการอัศจรรย์รักษาดวงตาที่มืดบอดให้กับผู้ชายที่อยู่ในเรื่องราวในพระคำของพระเจ้าที่เราจะอ่านด้วยกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องแบบนี้เราคงจะเดากันได้คาดกันได้ว่าน่าจะเป็นแนวนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เราทั้งหลายได้คิดไตร่ตรองด้วยกันว่า ผู้ชายที่ตาบอดคนนี้เขาสิ้นหวังเขาตาบอดมืดสนิทและคงจะไม่มีศักยภาพพอที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพอื่นใดเพื่อที่จะเลี้ยงชีพของเขาเขาก็คงจะเลือกได้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือขอทานเพื่อที่จะเลี้ยงชีพเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ซึ่งถ้าเรามองดูมันก็สมเหตุสมผลมันก็เป็นไปตามแบบนั้นตาบอดแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ขอทานก็มีชีวิตอยู่แบบนั้นไปพอถึงวาระก็ตายจากไปจบสิ้นชีวิตของเขาไป นั่นก็คือความคิดของมนุษย์ความคิดของเราแต่คุณผู้ฟังครับถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าต่อไปเราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ดำเนินชีวิตแบบนั้นในตอนแรกแต่เมื่อเขาได้ยินว่ามีพระเยซูผู้ที่ประกอบด้วยฤทธิ์อำนาจผู้ที่สามารถรักษาโรคให้กับคนป่วยโรคเรื้อนซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นโรคที่รุนแรงและไม่มีใครสามารถจะรักษาให้หายได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับความเป็นมลทินเกี่ยวข้องกับความผิดความบาปมากมายซึ่งเขามั่นใจว่าขนาดคนป่วยโรคเรื้อนคนตายหรือคนป่วยอื่นๆนั้นพระองค์รักษาได้แน่นอนตาบอดของเขาแค่นี้มีหวังแน่ดังนั้นเขาจึงส่งเสียงร้องส่งเสียงดังขอให้พระเยซูรักษาดวงตาที่มืดบอดของเขาให้หายถึงแม้ว่าใครๆจะมองเห็นว่าชีวิตของเขาจบแค่ตาบอดเท่านั้นไม่สามารถจะได้รับการรักษาฟื้นฟูอะไรได้แล้วอนาคตสิ้นแล้วแต่สำหรับเขาแค่ได้ยินข่าวเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเยซูและได้ยินว่าพระเยซูกำลังเสด็จมาทางนี้ความเชื่อความหวังของเขาบันเจิดขึ้นมาทันทีเขาใช้ทรัพยากรซึ่งเราบอกว่าเป็นพรสวรรค์ที่มีอยู่ที่คนตาบอดทั้งหลายมักจะมีไม่เหมือนคนอื่นนั่นก็คือหูเขาจะดีจดจำได้เป็นอย่างดีและเสียงของเขาจะชัดเจนเสียงของเขาจะสามารถพูดเพราะร้องเพลงได้ดังนั้นคนตาบอดคนนี้เขาใช้พรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวของเขาแทนดวงตาที่มืดบอดนั้นก็คือหูได้ยินการเสด็จมาของพระเยซูและเสียงของเขาตะโกนออกไปสุดเสียงร้องเสียงดังเพื่อขอการช่วยเหลือจากพระเยซูแล้วความหวังของเขาก็ได้รับคำตอบพระเยซูหยุดและก็ช่วยเหลือเขา คุณผู้ฟังครับขอให้บทเรียนการที่ผู้ชายตาบอดคนนี้ได้ร้องขอความเมตตาจากพระเจ้าจากกำลังและความสามารถทั้งหมดที่มีอยู่นั้นและเขาก็ได้รับการตอบสนองเพราะเขาทุ่มเทด้วยความเชื่อด้วยสุดใจของเขา ขอให้บทเรียนนี้เป็นบทเรียนสำหรับเราที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยการทุ่มเทสุดชีวิตสุดความเชื่อของเราเต็มกำลังความเชื่อของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังเพื่อศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับในตอนแรกผมจะนำมาอ่านจากพระกิตติคุณมาระโกบทที่สิบ ข้อสี่สิบหกถึงข้อห้าสิบสองนะครับ พระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบหกถึงข้อห้าสิบสอง มีเนื้อความดังนี้ครับ ฝ่ายพระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโค และเมื่อพระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคกับพวกสาวกและประชาชนเป็นอันมาก มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อบาทิเมอัส ซึ่งเป็นบุตรของทิเมอัส นั่งขอทานอยู่ที่ริมหนทาง เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมา จึงร้องเสียงดังว่า ท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด มีหลายคนห้ามให้เขานิ่งเสีย แต่เขายิ่งร้องเสียงดังขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดประทับยืนอยู่ แล้วตรัสสั่งให้เรียกคนนั้นมา เขาจึงเรียกคนตาบอดนั้นว่าแก่เขาว่า จงชื่นใจและลุกขึ้นเถิดพระองค์ทรงเรียกเจ้า คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่มเสีย ลุกขึ้นมาหาพระเยซู พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า เจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้เจ้า คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสแก่เขาว่า จงไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายปกติแล้ว ในทันใดนั้นคนตาบอดนั้นก็เห็นได้ และได้เดินทางตามพระองค์ไป และในพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันที่พูดถึงเรื่องเดียวกันนี้นะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงข้อสามสิบสี่นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงข้อสามสิบสี่ มีใจความดังนี้ว่า เมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกออกไปจากเมืองเยริโค ฝูงชนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไป และนี่แน่ มีคนตาบอดสองคนนั่งอยู่ริมหนทาง เมื่อได้ยินว่าพระเยซูเสด็จจึงร้องว่า พระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด ฝ่ายประชาชนก็ห้ามเขาให้นิ่งเสียแต่เขายิ่งร้องขึ้นอีกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูจึงหยุดประทับยืนอยู่เรียกเขามาและตรัสว่า ท่านทั้งสองจะใคร่ให้เราทำอะไรเพื่อท่าน เขาทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ขอให้ในตาของข้าพระองค์หายบอด พระเยซูมีพระทัยสงสาร จึงทรงถูกต้องในตาเขาในทันใดนั้นตาของเขาก็เห็นได้ และเขาทั้งสองได้ติดตามพระองค์ไป และในพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งที่บันทึกเหตุการณ์เดียวกันนี้เอาไว้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากพระกิตติคุณลูกาบทที่สิบแปดข้อสามสิบห้าถึงข้อสี่สิบสามนะครับมีเนื้อความดังนี้ครับ เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยริโค มีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมหนทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงประชาชนเดินผ่านไป จึงถามว่าเรื่องอะไรกัน เขาจึงบอกว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จไป คนตาบอดนั้นจึงร้องว่า ท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินไปข้างหน้านั้นจึงห้ามเขาให้นิ่งแต่เขายิ่งร้องขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงประทับยืนอยู่ สั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้วพระองค์ทรงถามเขาว่า เจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้เจ้า เขาทูลว่าพระองค์เจ้าข้า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสแก่เขาว่า จงเห็นเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ ในทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และตามพระองค์ไปพลางถวายสาธุการแด่พระเจ้า และเมื่อคนทั้งปวงได้เห็นเช่นนั้นก็สรรเสริญพระเจ้า คุณผู้ฟังครับในเรื่องนี้เราได้พบกับชายที่ชื่อบาทิเมอัส พวกเราสามารถติดตามเส้นทางชีวิตของเขาตั้งแต่การที่เขาเป็นขอทานตาบอดจนกลายมาเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูอย่างกระตือรือร้นได้นะครับ ครั้งแรกนั้นเราพบพวกเขาในขณะที่เขากำลังนั่งขอทานอยู่ริมหนทางนอกเมืองเยริโคเหมือนชีวิตปกติทุกๆวัน และมันเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเขาก็คงจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนัก จนกระทั่ง เขาได้ยินเสียงพระเยซูเสด็จผ่านมาและต่อมาเราก็ได้ยินว่าเขาร้องตะโกนเสียงดังขึ้นมาเพื่อทูลขอให้พระเยซูทรงช่วยเขา และก็มีหลายคนที่นั่นก็ห้ามปรามบอกให้เขาเงียบๆเพราะเขาก็เป็นเพียงแค่คนขอทานธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีความสำคัญอะไร และไม่สมควรด้วยซ้ำไปที่พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจะมาเสียเวลากับเขา แต่คุณผู้ฟังครับบาทิเมอัสไม่ยอมย่อท้อกลับร้องเสียงดังยิ่งขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด แล้วด้วยความประหลาดใจของทุกคน พระเยซูทรงหยุด และตรัสเรียกให้นำเขามาหา บาทิเมอัสจึงลุกขึ้นทิ้งผ้าห่มด้วยความเร่งรีบเพื่อจะฉวยโอกาสดีนั้นไว้ เขาไม่มีความลังเลใจเลยที่จะทูลขอพระเยซูให้รักษาตาของเขา ซึ่งเป็นคำทูลขอที่เฉพาะเจาะจงลงไปว่าท่านอาจารย์ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ แล้วเพราะความเชื่อของเขาก็ทำให้เขาได้รับการรักษาจริงๆและในที่สุดต่อมาเราก็เห็นว่าเขาได้เดินติดตามพระเยซูไปร่วมกับสาวกคนอื่นๆในเส้นทางของการเป็นสาวก ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีความหวังอะไรเลยในชีวิตกลายมาเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมาย และนั่นคือพลังอำนาจของผู้ที่ได้มาพบกับพระเยซู และเป็นที่น่าดีใจว่าพลังอำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวยังคงมีฤทธิเดชและยังคงกระทำกิจในชีวิตของทุกๆคนที่ปฏิบัติเหมือนบาทิเมอัสนั้นในปัจจุบันนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าวันนี้เราได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาเราจะร้องทูลพระเจ้าเราจะอุทิศถวายทุ่มเททุกสิ่งเพื่อที่จะเรียกร้องให้พระเยซูช่วยอะไรในชีวิตของเราบ้าง คุณผู้ฟังครับหวังว่าแบบอย่างชีวิตของบาทิเมอัสตาบอดนี้จะช่วยให้เราได้คิดและเริ่มต้นในการที่จะเป็นสาวกที่ชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงในการติดตามพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ต้องเดินทาง ทุกก้าวย่างมุ่งตรงไป จุดหมายข้างหน้าเห็นแต่ขอบฟ้าไกลไกล ลำบากเพียงไหนขอเดินตามพระองค์ ก้าวให้ทัน ทุกทุกวันอย่าได้พะวง วางใจพระเจ้าทุกคืนค่ำเช้าชั่วโมงแล้วจะมั่นคงในหนทางชีวิต บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมี มาหลอกมาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าว ไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รำไร คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมี มาหลอกมาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าว ไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รำไร คงอี อีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชมคงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม